โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ HotzaGameR นะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์มาใหม่นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ การ์ดตัวละครเรหลังนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นจี้ไปไอสัตว์ไม่เป็นตัวละครเฉยเลยอะไรวันนี้ ไอจิ๊บหายนะครับ คือมึงจะเป็นอีเวนต์ตัวละคร ซ้อนสองเหรอวันศุกร์ก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างเงี้ยเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะวันศุกร์ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ประกาศกันก่อนดีกว่า นะครับ ส่วนตัวละครนะครับก็มาในรูปแบบแจ็คพอตนะครับอ่ารูปแบบผมว่ามันแจ็คพอตมันยากอยู่นะเอาจริงๆนะครับยากอยู่นะครับ ก็มีหลายตัวที่ผมอยากได้อยู่นะ ก็จะจะลองสุ่มหาดูอยู่ นะครับผม ก็อีเวนต์นะครับตัวละครคริสต์มาสที่ดีที่สุดจริงหรือเปล่าดีสุดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ยากที่สุดหรือเปล่าอืม โอ้โห เพชรแจกกูก็ตึงหนึ่งไอชิบหายอีเวนต์มึงแจกกู ไม่อยากจะพูดนะครับมีเมียนนะครับ โอ้ มีเมียนนี่โอ้โหบอก skill หมดเลยนะเนี่ยมีมีเมียนนะครับมีชลาวันนะครับมีบียองรัง นะครับแล้วก็อ่ะ ถ้าถ้าสามตัวนี้จะมี buff อัปเกรดมาด้วยนะครับถ้านอกนั้นไม่น่าไม่น่าจะมีนะครับ มีสุ่ม mega ด้วยนะครับถ้าได้รับสามตัวนี้ก็จะได้อย่างละร้อยเพชรนะครับผม อะไร item เช่น สามพัน เอ็ม โอกาสรับ item ด้านล่างนี้และ item อื่นๆเช่น สามพัน เพชร อืมไม่ได้หรอกสุ่ม mega แจ็คพอตทุกสามสิบครั้งจะรับฟรีแพ็กการ์ดวัตถุดิบ ไอสุ่มไอแจ็คพอตสิบมี A บวก มีอะไรบ้างนะมีนาฬิกามี อืม ก็โกยเพชรโกยทองนะครับ โกยทองเพชรวันสองทุ่มเหมือนเดิมนะวันจันทร์แล้วก็วันพุธ นะครับมึงเปลี่ยนแผนที่สักทีเถอะนะไม่โกยยากชิบหายทุกวันนี้นะครับ เราก็มีนะครับ ระยะเวลาอะไรเนี่ยยี่สิบห้าธันวานะครับเที่ยงถึง รายละเอียดหากยอดไลค์แชร์ Facebook ถึง หนึ่งพัน อะไรรับลูกบาศก์ จะมีกิจกรรมวันที่ยี่สิบห้าวันนี้ยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบห้า วันนี้วันที่ยี่สิบสามอยู่ นะครับไม่รู้เหมือนกันว่ากิจกรรมเขาให้แชร์โพสต์อันไหนนะครับก็เข้าไปดูในทางเพจเองนะครับผม อืมโอเค นะครับแล้วก็มีไอ้นี้นะที่เขามาขายนะครับก็คืออยู่ในร้านค้าลึกลับนะครับ ก็จะได้ขั้นต่ำห้าร้อยเพชรนะครับมันจะเป็นลูกบาศก์ให้เปิดนะครับนี่นะครับผมซื้อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะได้กี่เพชรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมา รับแล้วเปิดให้ดูก่อนอ๋อชิบหายแล้วผมหมุนลูกบาศก์เพชรไว้ คงไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูแต่มันขั้นต่ำมันได้ห้าร้อยเพชรอยู่แล้วอะนะครับ คือต้องซื้อไว้อะช่วงนี้พวกนี้มาต้องซื้อไว้นะครับ ทุกคนเพราะว่ามันทุกวันนี้เราแบบหาเพชรยากมากนะเราเราต้องซื้อนะครับ เพราะว่า ไม่ซื้อก็ไม่ได้นะครับ เออ ทางเกมก็จะมาเป็นแบบนี้บ่อยขึ้นผมคิดว่านะครับ อืม แล้วจะมีพวกแพ็กการ์ดนะครับ แล้วแต่ใครจะลองซื้อนะครับ ก็ลองก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มแจ็คพอตกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวที่ผมอยากได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ ตัวที่ผมอยากได้คือมีเมียนนะครับ ที่ผมยังไม่มีนะครับ แล้วก็ มิโนวานะครับ ในชุดว่ายน้ำ แล้วก็มี โกลเด้นนะครับ โกลเด้นคาเรนเนี่ย ยังไม่มีมั้ง เออ เนี่ยครับ ก็แค่นี้แหละนะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วนะครับ อืม โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไป ลองสุ่มหากันเลยดีกว่านะครับ อืม ว่าเราจะได้สิ่งที่เราอยากได้ไหม อ่ะ เอาใช้กุญแจไปก่อนนะครับ อื้อหือ มีธนูของบียองรังด้วยนะครับ อ่ะ หมดแล้วเหรอ ได้แค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองสุ่มสิบเพชรไว้ก่อนนะครับ อื้อหือ ออกยากเปล่าวะ คน ดาวนี้น่าจะเป็นเอ อะไรนะ อ๋อ อ่ะเดี๋ยว ให้เราดูเพชรเราก่อน เพชรเรามีอยู่ สามพัน เรามีอยู่ สองหมื่นสามพัน เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยกว่าๆเนี่ย เดี๋ยวจะลองสุ่มสักเท่าไหร่ดีวะ อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มไปก่อนละกันนะ ลองสุ่มไปก่อนละกัน นะครับ ลองลองสุ่มไปก่อน นะครับ อือหือ อันนี้สามสิบเพชร โอเคอยู่ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ไอ้พวกชิ้นส่วนมาสักอันนะครับตอนนี้ อ่า อื้อหือ ยากนะ เอาจริงๆผมคิดว่าอีเวนต์แบบเนี้ยยากนะครับ เนี่ยผมยังสุ่มไม่โดนสักอันเลยอะ <laughs> ขนาดเป็นตัวที่แบบไก่กาละเล่ผมยังสุ่มไม่โดนเลย โอ้โห อื้อหือ ไอตัวของพียองรังไม่ออกโคตรบ่อยอะครับ ไอธนูอะ แต่เราสุ่มไม่โดนหรอก ยาก อื้อหือ ไม่โดนสักทีเลยวะ อ้าว โดนเสื้อของไอ ไอซูเปอร์คาเดนปะ ไอคาเรน อืม นาฬิกาทรายทอง จากบ้านทรายทองส่งเข้าประกวด อืม คาเรนก็ได้วะ <laughs> เพชรแม่งหายากๆอยู่นะ ไม่อยากจะใช้แบบฟุ่มเฟือยเท่าไหร่ เอาจริงๆเลยนะ ช่วงนี้ผมไม่ได้โกยเพชรด้วยช่วงนี้ ไม่เป็นเบื่อเกมยังไงก็ไม่รู้ เอาจริงๆ โอ้ ชุดว่ายน้ำนี่ครับ ก็เป็นตัวที่เราอยากได้อยู่นะ เพราะเราไม่มี นี่ครับ อืม ตอนนี้ไปเท่าไหร่ละ จะเกือบพันเพชรแล้วนะครับ จะเกือบหนึ่งพันเพชรแล้วนะครับผม เราจะได้สิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่าครับ ทุกคนมาดูกันนะครับ อื้อหือ มาหน่อย มาหน่อย เพื่อน โอ้โห อื้อหือ มีเมียนก็อยากได้นะ โอ้ย ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย ไอชิบหาย โอ้โห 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 อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย มาหน่อย มาหน่อย มาหน่อยครับ มาหน่อยครับพี่ มาหน่อยครับพี่ เฮ้ย มันคือออกยากเทละ อืม โอ้ย มันต้องหาอย่างละสามอันปะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันต้องหาอย่างละเท่าไหร่ น่าจะสามอันแหละ ตอนนี้ผ่านไปที่พันกว่าเพชรแล้ว ประมาณพันหนึ่งร้อยเนี่ยเนี่ย อู้นั่นไงชุดอีกแก โอ้ เฮ้ย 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 รอห้าสิบดีกว่าไหม ห้าสิบมันจะมีอะไรดีวะ เนี่ยทุกคน ปั๊บ อื้อหือ ไปอีกดิ ปั๊บ โอ้โห อากากเลยอันเนี้ย นึกว่ามันจะมีโอกาสออกเยอะกว่าก็ไม่เลยนะครับ อื้อหือ อ๋อ จิบหายแล้ว ทำไมมัน มัน มัน ทำไมมันกรากอย่างนี้นะครับ โอ้โหแม่งแม่งเพชรเพชรหายไปวาบวาบเลยสัตว์ <laughs> ต้องไม่ได้เลยโอ้โห ผมว่าต้องสุ่มทีละสิบอ่ะพอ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  งั้นไปสุ่มทีละสิบดีกว่านะครับ ไม่ไหวว่ะสุ่มห้าสิบไม่ออกเลยเอ้าได้มาอีกหนึ่งแล้วเว้ย ขาดสองขาดอีกอันหนึ่งป่ะ นะครับขาดอีกอันหนึ่งนะครับ เราจะไปแบบจรวดนะครับเราจะไปแบบจรวดนะครับ ไปแบบเร็วๆนะครับ ตอนนี้นะครับ จะเข้าแล้วครับ สามพัน เพชรนะครับ เฮ้ย มาหน่อย โกลเด้นผมก็เหลือใบเดียวปะ โกลเด้นก็ขาดอีกใบหนึ่งปะ เหมือนโกลเด้นก็จะขาดอีกใบหนึ่งนะครับ นั่นไงสัส โอ้โห มีเมียนน่าจะยากอ่ะเนี่ยผมคิดว่า มีเมียนอ่ะ อ๋อ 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 กล่องเขียวก็มานะครับ ดาวประกายทอง ไม่อยากได้หรอก อืม ผมว่ามันต้องออกตรงกลางนี่แหละไม่ใช่ครับขอบไหม กลางอีกไหม อ่าลองขอบสักทีนึง ของขวาบ้าง กลางก็ดีนะ ผมว่าไปทางซ้ายก็ได้นะครับผ่านตลอดชิบหาย <laughs> อะไรของกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ย เฮ้ย ไอชิบหายนี่ครับ มาหน่อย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 นะครับมาหน่อยนะครับมาหน่อยครับ ยากว่ะจริงๆนะครับ แจ็คพอตยากเนี่ยครับสุ่มแบบเนี้ย ไอ้จิ๊บหาย จิ๊บหายมันไม่ออกเลยโอ้โหนั่นไงชุด โอ้โห ไม่จะสามพันเพชรอยู่แล้ว โอ้โหกูไม่อยากได้มึงหรอก กูมีแล้วเพื่อนเออ เออเฮอ เออเฮอ โอ้เย่ มันทำไมไม่มา โอ้ my god จะสามพันเพชรแล้วนะ มันไม่ใช่ มันบอแมนแล้วเออได้แล้วได้แล้วโอเคนะครับเหลือไอ้โกลเด้น ใช่ไหม โกลเด้นเหลือโกลเด้นใช่ไหมเหลือโกลเด้นใช่ไหม โกลเด้นที่มันเป็นหมาพันล็อกไวเลอร์อ่ะ <laughs> อ่ะแล้วก็เหลือไอ้นี่ตัวหนึ่งนะครับ ไอ้นี่ เลน่าในชุดว่ายน้ำมีแล้วมั้ง นี่ครับเหลือโกลเด้นตัวหนึ่งนะครับ ซูซูมีแล้วไม่เป็นไรนะครับ โกลเด้นตัวนี้น่ามีแล้วล่ะ ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับดูแป๊บหนึ่ง ยังไม่มีหรอ ปึ๊บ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 อ้าวยังไม่มี อ้าวยังไม่มี อ่ะยังไม่มีนะครับโอเคยังไม่มีก็อ่ะเดี๋ยวลองจะหาต่อนะครับ ปึ๊บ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 โอ้โห มันมีของแถมปะเนี่ย ไหนไปดูดิหรือต้องสุ่มห้าสิบอย่างเดียวหรอถึงจะแถมให้ ต้องสุ่มไปห้าสิบเพชรอย่างเดียวหรอเพื่อน เหมือนที่มันบอกมันต้องสุ่มห้าสิบเพชรเท่านั้นนะทุกคน <laughs> อ่านี่ไง ชึบ ของขวัญคริสต์มาส ของขวัญคริสต์มาส เดี๋ยวเลื่อนไปดูก่อนได้แค่เดียวเหรอ อันนี้กี่เพชรเนี่ยอ๋อห้าร้อย รางวัลจากทีมงานอ๋อ รางวัลในนี่ปะน่าจะเป็นรางวัลนั่นแหละ ไอ้ที่ทำคลิปอะรีวิวอะนี่ครับ ชึบฟึบฟึบฟึบหมดแล้วเหรอครับหมดแล้วเหรอครับไม่มีเลยครับทุกคนครับผมกูต้องกูต้องเลื่อนลงไปเรื่อยๆครับทุกคน ถ้าเลื่อนอะไรไม่สุดเดี๋ยวมันจะไม่เห็นอันแรกครับ เออเดี๋ยวลองเข้าใหม่นะครับไป มีไหม มีไหม มีแถมไหม นะครับมันมีกล่องสามวันเยอะนะครับดูดิ เนี่ยเหลือเวลาสามวันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาไล่เปิดละ ลูกบาศก์ ชดเชยเยอะนะเนี่ยนะครับ รางวัลชดเชยแชมเปี้ยนลีกนะครับคืออะไรอะ ลงแล้วเออแชมเปี้ยนลีกมันสามารถลงต่อเนื่องได้แล้วเหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันคือครับมันลงต่อเนื่องได้หรือเปล่าไม่อยากเสี่ยงอ๋อได้แค่อันเดียวไอ้จิ๊บหายโอ้แม่ง ไปต่อสุ่มต่อสุ่มต่อดีกว่าทุกคนสุ่มต่อสุ่มต่อปะ นี่ครับเราจะเอา โกลเด้นนะครับ มาหน่อยเถอะโกลเด้นอ่ะเพื่อน เฮ้ยโอ้โหนั่นไง โอ้โหนั่นไงออกกลางอีกแล้ว โอ้โห อยากได้ golden อีกใบเดียวเองใบเดียวเอง ใบเดียวเอง ใบเดียวเองครับพี่ตอนนี้นะครับ อ้าวได้แล้วครับทุกคนผมได้ golden แล้วนะครับโอเคนะครับหมดไป สามพัน กว่าเพชร สามพันสองร้อยเนี่ยครับโอเคนะครับเอาพอดีเลยนะครับได้มาสองตัวพอดีเลยโอเคนะครับก็ปิดตัวที่เราไม่มีไปก็คือตัวนี้แหละ นะครับตัวนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่หาแล้วพอพอพอนะครับแค่นี้ก็เจ็บแล้วสามพันเพชรเนี่ยเพชรยิ่งหายากๆอยู่นะครับช่วงนี้โอ้โห นะครับก็ถือว่าโอเคนะได้ตัวที่เราไม่มีทั้งสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับโอเคเนาะสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะครับ